เช็คที่นางสวยสั่งจ่ายเป็นเช็คชนิดผู้ถือ แม้ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินแล้ว ก็ยังคงมีสภาพเป็นเช็คที่สามารถโอนเปลี่ยนมือต่อไปได้ และโอนเพียงด้วยการส่งมอบให้กัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าหนึ่งแปด ประกอบกับมาตรา เก้าแปดเก้า เมื่อนายเสือได้รับโอนเช็คมาจากนายสิงห์ จึงเป็นผู้ทรงเช็คตามมาตรา เก้าศูนย์สี่ และได้รับโอนเช็คและได้รับโอนสิทธิ์ในเช็คจากนายสิงห์โดยไม่จำต้องนำเช็คไปขึ้นเงินอีกครั้ง นางสวยแม้จะไม่ใช่เจ้าของบัญชีที่สั่งจ่ายเช็ค แต่นางสวยได้ลงลายมือชื่อเป็นผู้สั่งจ่ายในเช็ค จึงต้องจึงต้องรับผิดตามเนื้อความในเช็คนั้น ตามมาตรา เก้าร้อย มาตรา เก้าหนึ่งสี่ ประกอบกับมาตรา เก้าแปดเก้า ประเด็นนางสมแม้จะเป็นเจ้าของบัญชีที่สั่งจ่ายเช็ค แต่นางสมแต่นายสมมิได้ลงลายมือชื่อในเช็ค จึงไม่ต้องรับผิดใช้เงินตามเช็คแก่นายเสือตามมาตรา เก้าศูนย์ศูนย์ ประเด็นนายสิงห์โอนเช็คให้แก่นายเสือด้วยการส่งมอบโดยมิได้ลงลายมือชื่อในเช็ค จึงไม่ต้องรับผิดใช้เงินตามเช็คแก่นายเสือตามมาตรา เก้าร้อย